เปิดกล้องมาก็มาเบิ่งหลวงพี่เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการกัน อยู่ในบริเวณเฮ็ดฐานเจดีย์ โอ้ ขะมักเขม้นเฮ็ดการเฮ็ดงานกัน โอ้ มารับแล้วบ่ โอ้ มารับไปอำเภอละ อันธุระอำเภอ ปล่อยเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่นี่ท่าก่อน ไปอำเภอจักคราวก่อน จักคราวเป็นชั่วโมงพุ้นละจึงได้กลับ ไปอำเภอนำกัน ไปหาเลาะเล่นอำเภอ อำเภอไปทำธุระกันจักคราว ไป ตัวขึ้นรถขึ้นเรือ ธุระผู้ใหญ่เพิ่นพาไปเฮ็ดหยังดอก อำเภอนี่ก็ได้ มีธุระหยังน้อพาไป พ่อผู้ใหญ่น่ะ วัดนาวา สะอาดสะอ้านดี มาบ้านลัดกี่ตุกเฮ้ยหน่วย บ้านลัดกี่ตุกเฮ้ยเนาะ ไป เตรียมตัวขึ้นรถ โซ่ สเลยสอด เสียงบ่ค่อยออกแล้ว บ่ค่อยสนุก บ่ค่อยสนุก เสียงแหบๆ แห้งๆ ไป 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 หาเที่ยว หาเที่ยว โอ้ย ទៅធនាគារមុនហើយ ចេះក្រិន មកបាក់ទៅតាមយូរ
បាត់អូយូរ
បាត់ទៅ ผู้หนึ่งไปหาธนาคารนะ ผู้หนึ่งกำลังออก ไป ชมวิวไปนำทางนำกัน มืดมัวๆ แล้วเนาะ ชัดบ่แจ้ง บ่ชัดบ่เจน ไล่งัวออกไปเลี้ยง ออกไปเลี้ยง เสียงแหบๆ แห้งๆ ก็ขอโทษขออภัย บ่ค่อยสบายมาหลายมื้อแล้ว เสียงแหบเสียงแห้ง ชมวิวไปกับนำทางนั่นละ กลางหมู่บ้าน กลางหมู่บ้าน เพลงเปลี่ยนเอง
อีก อีก ลงอยู่ไป
ทุ่งไร่ทุ่งนาก็แห้งแล้ง บ่มีฝนลงมา โอ้ เพาะข้าวโพดบ่ ปลูกข้าวโพด ปลูกหยัง บ่งามแล้ว บ่มีฝน บ่สูบน้ำห้วยใส่ น้ำห้วยอยู่ใกล้ โอ้ น้ำห้วยก็บกแห้งละ บกหลายแล้วน้ำห้วย
ลองผมดู ดูแนวหน้า
ทำไมชมมดอยู่ให้จูดู
ดูเราตามแนวรถโรด
จูจะร่องรถ ขึ้นลงรถจรดลบตุกนะวะ โอ้ เริ่มไม่ใช่เธอระบางไอ้บน
ป้องกันดิน
โอ้ย ประเทศมันจนเลิกก็จังบ้านระบางบน
กันได้เนาะ
จะมือที่สตางค์ เลิกประเทศสอลประมาณน้ำเธอก็บ้านวะ ถนนหนทาง เข้าตัวเมือง ตัวอำเภอ ทางดีๆ จังซี่ก็แล่นบ่ถึง 20 นาทีดอก ฮอดอำเภอละ แป๊บเดียว ทางสะดวกสบายกว่าสมัยแต่ก่อนอยู่ คือสมัยแต่ก่อนน่ะ โอ้ย ไปอำเภอแต่ละเทื่อนี่หมดมื้อ สมัยที่เดิมเดินกัดตะเตร ទៅตลาด កាត់អាព្រៃទៅណា អានេះក៏ទឿនបានដើរบ่ ទឿនទេអានេះ
ទឿនទេ ផ្លូវតែកសាច់ត្រេះ ផ្លូវផ្ទះ ផ្លូវតែកសាច់ណា នេះតែកសាច់ត្រេះ ផ្លូវនេះតែកសាច់
ឆាន់នោះ កាត់អាត្រោះ
ปั่นจักรยานមកដល់ ช่วงที่ប្រទេសអេមស្រុកเริ่มកសាច់ហើយ ឡើងមក វាមកអនាម័យហើយ
សម័យជីកផ្លូវ សម័យនោះវា អើយ តាមភាសាចង់បាន កប់នឹងស្ទើរនឹងងាប់នឹងរស់ ទៀងបានស្តាងគេ ជីក ທົ່งไร่ทุ่งนา เดี๋ยวนี้ก็มีบ้านมีเฮือนหมดแล้ว ยกมาอยู่ไฮ่อยู่นาหมดแล้ว ในบ้านมันเกต บ่มีหม่องว่างแล้ว บ้านเขาใหญ่ แยกออกมาอยู่นำทุ่งไฮ่ทุ่งนากันหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ สะดวกสบายกันนำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไฟก็ฮอด ทางก็สะดวก ไฟก็สะดวก ណានេះ
ตรัส យកខាងនេះមកបនណោះណា
ទុកឲ្យគេនោះ វាไปวงกลม វាបាត់បាក់ចែងហ្នឹងវេ
ណា ไปวงกลม គេបាត់
ដេញវាដោះទុកត្រា ប្តីមីចៅមកដោះទុក ស្នេហ៍ដោះទុកធូរទៅនេះក៏មិនដេញ ដេញផ្លេចដេញទុកត្រា
ใบเสร็จไปก็
ហ៎
ใบเสร็จ
ใบเสร็จវាមិនកើតទៅ បើកើតកើតក្នុងทะเบียนនោះ ចែងបាត់ ចែងហើយនឹងទៅតវ
น่าจะบ้านมัน ออกไปวงกลมไหม
ไป បាត់ឃើញបរ
ขนส่งหน่วยเลย
ហ៎
แล้วต่อขนส่งเลย
ទៅ
เกตเลย
ទៅណោះ ទៅណោះណា ប៉ុន្តែតង់ចែងហើយសិនមកថា ក្រែងទៅនួយបាឲ្យមកចែងហើយទៀត អូ ទៅដល់ទៀតបាឡប់ទៅ
ឃើញ ส่วนน้อยนะ มันเนี่ย อำเภอบ้าน
វាដាក់ វាដាក់ក្របចេញណា ដាក់ក្របចេញ វាដោះចេញ
มันก็ความจำเป็นหนึ่งอยู่จริงไง
វាបាន វាមិនจำเป็นអីលើយណា ថាឌូត ថាអី ថាផ្លុំ ថាអី ទៅគៀវអីនឹងអានេះនោះ វាទៅដោះចេញទុកយ៉ាងណានេះ វាកើតសងដាក់ទុកចេះដូចគ្នា វាដោះចេញ ដល់ប្រពន្ធវាធ្វើតំណែងទៅ មិនដេញរឿងដេញរ៉ាវទៅ វាថាភ្លេចតិច ភ្លេចទុកត្រា
បាត់ខែកុម្ភៈតែអស់ហើយទៅនេះ អស់នេះគ្នា
ឆាន់នៅកុម្ភៈទៅ พฤษภาនេះដូចគ្នានេះណា អានោះ
កុម្ភៈគេ
មិនបានមើលនឹងរូបដែលថៃទុកថៃ
เช็คสภาพรถกันเลย รถไป 8,000 8 กุมภา
ណា
យកទៅដាក់អានេះមកនេះ ตรวจเช็คสภาพรถ ตรวจអានេះមក รถไป 8,000
អូ ថ្លៃលើ
พ.ร.บ.
พ.ร.บ. ខាតយូរដេញចា មិនខាតយូរទេ
ពីកន្លងខាត បានមុនវានឹងហកមួเนาะ
ខាតแล้วก็ไปด้วย
เดี๋ยวเอาไปต่อเฮ้ย
ខាតក៏គេមិន
ต่อได้ปีต่อปี
เลี้ยวเข้าตัวอำเภอล่ะ เข้าตัวอำเภอแล้ว វាตามปกติវាខាតក៏វាមិនปีละเท่าไหร่ เขาเอาปีละ 20 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ
ตรวจสภาพรถมันก็
ตรวจสภาพรถอย่างมากก็ 400 ฉันตรูด ฉันคืออยู่แต่ตรูดโตนี่ก็ 200 ពីក៏គឺទៅតាทะเบียนเนี่ย รถเก๋ง 200 បើសិនថាវាខាតអានេះអានោះក៏យ៉ាងណាក៏ 250
ធ្វើឲ្យផ្សេងទេ
ហើយវាគាត់ធ្វើអីផ្សេងផ្សេង វាអូនវាអីផងទេ មិនអូនវាថាមិនថ្លៃ
អាថាធ្វើឈោកធ្វើអីផងទេ
ក្លែងពងធ្វើផ្លាស់ជួងលងជួងឡាងអីឡា ផ្លាស់នេះផ្លាស់នោះទេ ទៅវាบางทีវាខាតអានេះខាតអានោះទិញដាក់ វាមិនផានចឹងណា ទៅត្រួតសภาพវាមិនផាន ของฉันក៏ផានទេ បើទៅនេះចង់ទិញដាក់នេះ បាំងខ្លួនវាមិនកើត អាបាំងខ្លួនក្រោយមិនកើត ចង់ទិញដាក់ថ្មីអស់ ទើបបាន ទើបផាន អាបាំងនេះវា เข้าตัวอำเภอละ ตัวอำเภอแล้ว เจริญไปหลายแล้ว อำเภอขุขันธ์เฮาน่ะ ไปหลาย มาแต่เก่า มาเตียดนลุยเนาะ แบบนี้นี่ เตียดนลุยแบบนี้ นี่ นับเตียตะปีดรับเดิม ផ្លេចអស់ហើយ អូនលុយលេច មកប្រពន្ធមិនហកទៅលុក អីវ៉ាន់អស់បផ្ទះគេទេនេះ คนฮักตะนอย สนอวอยวิ่งนี่น้องก็ คนគេ แล้วนะ ฟิล์มประมาณเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าแบบเคยคลาด ที่ฟิล์มรถเนี่ยประมาณเปอร์เซ็นต์ คนกล่าวว่าต้นจุก
10 อะไรตะเกีย เฮ็ด
ទេវាងនេះទៅវាធ្លាយនៅស្លាស់ល្អណាវា คนฉันវាធ្លុះអស់ คนអីធ្លុះប្រូចមាត់ เจริญหลายแล้ว เจริญแฮงเลย อำเภอขุขันธ์เฮา
ฮะ วันที่ 3 วันที่ 13 วันที่ 13
13 เท่านั้น
ไม่ ก็คือ ด้านนี้ ด้านนี้ ก็ดันแค่นี้ เชอะเม็ด เชื่ออะไร เชื่ออะไร อ๋อ
อันนี้มาไหน ต้องប្រើรถในนั้นอย่างเดียว
อ๋อ
อ่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ
วันที่ 13
แค่นี้ก่อน ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน
สี่ก็
สำบายดี อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ขออยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนกันทุกผู้ทุกคน สำบายดี
อ๋อ โอเค โอเค